คุณพ่อคะ คุณพ่อเห็นไหมคะว่าผัวพี่ปัดไม่สนใจใยดีพี่ปัด ทิ้งให้พี่ปัดอยู่บ้านคนเดียว
คุณธนาเขาไปทำงาน พี่กำลังจะไปช่วยงานเขา
นี่พี่ปัด ผัวพี่เขาสวมเขาให้พี่ยังไม่รู้สำนึกอีก เขาก็แค่อ้างไปเรื่อย เขารำคาญพี่ เบื่อพี่ไม่อยากอยู่กับพี่ ป่านนี้คงไปนั่งกกอยู่กับทานตะวันก็เป็นได้
ไม่จริง แกเลิกใส่ร้ายคุณธนาเสียที
ฉันพูดเรื่องจริงแกโกหกไอ้นี่โกหกแกโกหก
พอการ แกต้องกลับไปกับฉันเดี๋ยวนี้ ไป
ปัดไม่ไปคุณพ่อ ปัดไม่ไป ปล่อยปัดนะพ่อคุณพ่อค่ะ ไหนๆลูกก็ชั่วเกินจะขู่แล้ว ปล่อยปัดไปตามทางของปัดเถอะค่ะ ปล่อยปัด
ปัทมา มันพาลูกกูหนีมาได้ กูก็พาเมียมันกลับไปได้เช่นกัน มานี่
คุณพ่อพ่อปล่อยไปแกอย่ามาแตะต้องตัวฉันนะไอ้ลูก
จริงปัด ฉันไม่อยากจะลงมือแกหนักกว่านี้ ลุกขึ้นมาแล้วเดินออกไปด้วยกันอย่างมีศักดิ์ศรี อย่าให้พวกมัน ต้องมาเฉดหัวแกออกอย่างกับหมูกับหมา
คุณพ่อ ปัดยังคงรัก และเคารพคุณพ่อไม่มีคลายนะคะ ขอให้คุณพ่อ เห็นแก่ชีวิตนี้ ชีวิตที่คุณพ่อสร้างขึ้นมา ปล่อยปัดไปนะคะคุณพ่อ ขอให้ปัดได้พบความสุขที่ปัดเลือกเองด้วยเถอะค่ะ ปัดสาบานนะคุณพ่อปัดสาบานเลย ปัดจะไม่นำพาปัญหา มาใส่ให้คุณพ่อต้องเป็นทุกข์ คุณธนากลับมา คุณธนากลับมา ปัดจะไปอยู่ต่างจังหวัด ไปให้ไกลสุดตา ไม่ทำให้คุณพ่อระคายใจ ปัดกราบเท้าแล้วค่ะคุณพ่อ ให้ทานแก่ชีวิตลูกคนนี้ด้วยเถิด นะคะคุณพ่อ นะคะคุณพ่อ